เห็นเพจใดการติดต่อสั่งจองใดทางนั้นนะครับผมจงเอ่อ ครับผมพรรณช่างมองครับวันนี้มีมองปลารดมองปลาขาวหน่อยมานำเสนอนะครับผมนี่คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ใยบัวขนแมว สองจุดห้า ห้าสิบ ตาครับมาเบิ่งเนื้องานนะครับว่ามันสิเป็นจังได ครับมาเบิ่งเนื้องานครับว่ามันสิเป็นจังได ครับนี่คือลักษณะเนื้องานนะครับผมกางออกมาแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผมระยะห่างของตุ้มก็เหมือนเดิมครับห้าสิบเซน ตะกั่วที่ใช้เป็นตะกั่วหนีบนะครับผมเทอร์โบหน้าเดียว ใยบัวขนแมวครับผม เหมาะสำหรับปลารดปลาขาวหน่อยนะครับผม สองจุดห้า ห้าสิบ ตาใยบัวขนแมว ความยาวมาตรฐานหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับรุ่นสำเร็จใส่งานจริงอยู่ที่แปดสิบถึงเก้าสิบเมตรโดยประมาณ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ทางข้อความเพจหรือว่าซีแอไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผมเห็นเพจใดก็ติดต่อสั่งจองได้ทางนั้นนะครับตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับผมพรรณช่างมองท่าตูมครับขอจบการรีวิว พิเศษไว้เพียงสมิสบายดีครับ